ครับ สวัสดีครับ ผมชยพล เพชรคีรีรัตน์นะฮะ วันนี้จะมา present รายข้อสอบนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ครับ ก็จากเบื้องต้นเลยนะครับ ผมก็แทนค่าต่างๆ จากโจทย์มานะครับ ก็จะเป็นในค่าที่จะให้หาค่านะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ผมก็ลำดับแรกเลยหาในเรื่องตัวค่า A นะครับ ค่าพื้นที่นะครับ ก็จะมี A หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ก็คือผมก็จะแทนตามสูตรกำหนดไว้เลยนะครับ จะจะเป็น A เท่ากับสอง pi r หนึ่งนะครับ L นะครับ เราก็แทนค่าลงไปในสูตรนะครับ แล้วผมก็จะได้ค่า A หนึ่งนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ค่า A สอง อยู่ที่หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสาม นะครับ <coughs> และ A สาม นะครับ อยู่ที่ ขออภัยครับ ค่า A สอง ผมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ ส่วน A สาม นะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปดเจ็ด นะครับ นะฮะ แล้วลำดับต่อไปจะเป็นการหาค่า R total นะครับ แต่ทีนี้คือผมไม่ได้เขียนไว้นะครับ ค่า R total ได้ <coughs> ได้จาก R รวมนะครับ ก็จะมี R in บวก R หนึ่ง R สอง นะครับ แล้วก็จะเป็นค่า R out นะครับ ทีนี้ในลำดับต่อไปคือก่อนที่เราจะได้ R total เราต้องมาคำนวณใน R แต่ละ R ก่อนนะครับ เริ่มจาก R in นะครับ มันก็จะได้เท่ากับ R con V นะครับ ตัวนี้คืออาจจะมีในสูตรไว้แล้วครับ แล้วก็แทนค่าไปในสูตรนะครับ หนึ่งส่วน h หนึ่ง a นะครับ เราก็แทนค่าไปเลยครับ ค่า R in ผมจะได้อยู่ที่หนึ่งขออภัยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หก นะครับ ค่า R หนึ่ง นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดเก้า นะครับ R สอง นะครับ ผมจะได้ค่าอยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้าห้า นะครับ ส่วนค่า R out นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด นะครับ ค่าทั้งหมดนี้คือมีสูตรกำหนดตายตัวอยู่แล้วครับ แล้วก็จับแทนค่าได้เลยนะครับ จากนั้นครับก็เราก็จะได้ค่า R out ขออภัยครับ ค่า R total คือจะเอา R รวมทั้งหมดมารวมกันนะครับ ผมก็จะได้ค่า R total อยู่ที่ สามจุดห้าสี่ นะครับ ครับแล้วต่อไปนะครับเราจะเป็นเรื่องการหา ค่า Q หรือว่าค่าความร้อนนะครับ ก็คือจะแทนตามสูตรที่ Q นี้เลยครับ จะได้ สามร้อยห้าสิบลบสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ลบกับ R total นะครับจะผมจะได้อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดหก นะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปก็ตาม ด้วย Q con V นะครับ จะได้เท่ากับ เอช หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ค่า <coughs> ที หนึ่ง ลบ <coughs> นะครับทีนี้คือเราจะต้องจับรูปสมการมานิดนึงครับ แล้วก็จะเป็นการหาค่า ที เอส หนึ่ง นะครับ จะได้เท่ากับ ตามสูตรนะครับ ลบกับ Q con V หารด้วย เอช หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ คือเราก็แทนค่าไปเลยครับ สามร้อยห้าสิบ ลบ เก้าสิบเจ็ด ขออภัยครับ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดหก หารด้วย เอช หนึ่ง เอ หนึ่ง คือ หกสิบ คูณ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ เราก็จะได้ค่ามาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเก้าจุดแปดสาม นะครับ จากนั้นเราก็แทนค่า ไปใน ที สอง เลยครับ ก็จะได้เท่ากับ ที สอง เท่ากับ ที เอส หนึ่ง ลบ เดลต้า ขออภัยครับ <coughs> ครับ ก็จากนั้นครับ คือเราก็แทนค่าตามในสูตร ที เอส สอง เท่ากับ ที เอส หนึ่ง ลงไปเลยนะครับ ก็จะได้ค่า ตามรูปสมการ นะครับ ค่า ที สอง ผมจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์เก้า นะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะแทนค่า ใน ที สาม เช่นเดียวกันครับ จะ ที สาม จะได้ ที เอส สาม เท่ากับ ที เอส สอง นะครับ ตัวนี้ผมก็จับ ตัวเลขโยนในสมการเลยนะครับ แทนค่าในสมการเลยนะครับผม ค่านี้ผมจะได้อยู่ที่ สามสิบ สามร้อยสิบห้าจุด แปดหนึ่งหก นะครับ ค่า ที เอส สาม ผมก็จะ เอาค่า จาก ที สอง มาลบ กับค่าที่ได้เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะได้ค่า ที เอส สาม อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ครับ